ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมา ทำการสาธิตการใช้โปรแกรม TeamViewer นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สำหรับ ใช้ในการรีโมทหน้าจอของเพื่อน กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะฮะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งโปรแกรม TeamViewer นี้ มีการใช้งานที่ ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะฮะ และมีประโยชน์มาก นอกจากนั้นยังเป็นโปรแกรมที่ สามารถอนุญาตให้เราใช้ฟรีนะครับ ถ้าเรานำมาใช้ ไม่ไม่นำมาใช้เป็นส่วนตัวนะไม่ใช้ในเชิงการค้านะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการใช้โปรแกรม TeamViewer นะครับ กับ เพื่อนอีกคนหนึ่งนะที่ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีก ห่างออกไปจากบ้านผมนะฮะ ขั้นแรกก็ บนหน้าต่าง TeamViewer นะครับจะมีอยู่สองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็น Wait for Session นี่หมายถึง ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนของ ไอ ดี ของเรานะฮะ หากเราต้องการให้เพื่อนอีกคนหนึ่งรีโมทเข้ามาดูหน้าจอของเรา เราก็ต้องทำการส่ง ไอ ดี นี้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ กรอก ไอ ดี แล้วก็เพื่อ Connect เข้ามาหาเรานะฮะ อันนี้ก็เป็น Password ซึ่งเอาไว้ให้เขาเป็นการอนุญาตให้เขามองเห็นหน้าจอของเรานะฮะ ส่วนทั้งอีกฝั่งหนึ่งก็คือ create นะครับ create session นี่จะเป็น ไอ ดี ที่เราต้องการที่จะเรารีโมทไปหานะ ในที่นี้ ไอ ดี ของหมายเลขของเพื่อนผมนะครับ สองหกศูนย์หนึ่งแปดสี่เก้าห้า นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ถูกโปรแกรม TeamViewer generate ขึ้นมานะครับ นี่ผมก็จะทำการรีโมทเข้าไปหาเขานะฮะ โดยใส่ ไอ ดี ไว้ในช่องนี้นะ แล้วก็กด connect to partner นะครับ รอสักครู่หนึ่งฮะ ทีนี้ ทางฝั่งโน้นนี่ก็จะมี อ่าเป็น เป็นหน้าจอ dialog บอกว่ามีคนต้องการขอรีโมทเข้ามานะฮะ แล้วก็จะขึ้น password ถามมา password ตรงนี้เป็น password ของเพื่อนนะฮะไม่ใช่เป็น password ของเรานะฮะ เราก็อาจจะใช้การถาม password เพื่อนจากการ ใช้โทรศัพท์โทรไปหรือว่าใช้โปรแกรมแชทอื่นๆนะ ในที่นี้เขาบอกมาแล้วว่าเป็น password ห้าสี่สี่ห้านะครับ ผมก็จะทำการ กรอกหมายเลข ห้าสี่สี่ห้า ลงไปนะฮะ แล้วกดปุ่มล็อกครับ รอสักครู่หนึ่งฮะ ตอนนี้หน้าจอของเพื่อนก็หน้าจอของเพื่อนนะฮะได้โหลดขึ้นมาแล้วฮะ ตอนนี้เขากำลังเล่นเกม Football Manager สองพันสิบ อยู่นะ ระหว่างทีม เอฟ ซี Bayern ครับเชลซีนะฮะ สกอร์ก็ สองหนึ่งฮะ ก็จะพบว่าตอนนี้เราสามารถรีโมทดูหน้าจอของเพื่อนได้เลยว่า เพื่อนกำลังทำอะไรอยู่นะฮะ ซึ่งโปรแกรม TeamViewer นี้ จากการใช้งานเนี่ยถ้าเกิด ผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วได้คุณภาพ ของภาพขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวซึ่ง นับว่าดีดีมากๆเลยเมื่อเทียบกับโปรแกรม ตัวอื่นๆนะฮะ นอกจากนี้คุณสมบัติของโปรแกรม TeamViewer ยังมี การใช้ การสามารถส่งไฟล์ Transfer หรือหลักการเหมือนการ เอฟ ที พี ไฟล์นะฮะ สามารถเราสามารถได้ทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเพื่อนได้เลยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ Audio Video นี่ สามารถคุยผ่านไมโครโฟน และใช้กล้องนะฮะพร้อมกันเลย คือเล่นเว็บแคมและสนทนากันได้ในตัว หรือจะเป็นการเล่นไฟล์วิดีโอ ผ่าน โปรแกรม TeamViewer ก็ได้ นอกจากนี้ยังในตัวโปรแกรม TeamViewer เองยังมีส่วนของการแชท แล้วก็ Conference Call เพื่อสำหรับการประชุม สนทนาหลายๆสายนะฮะนี่ผมจะทดสอบการใช้โปรแกรมแชทของ TeamViewer นะฮะ ก็จะพอเราคลิกแล้วจะมีหน้าต่างของแชทขึ้นมานะฮะ ในส่วนนี้ ทดสอบอ พิมพ์ message ไปหาเพื่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงฮะ ทีนี้ทางหน้าต่างของเพื่อนเนี่ยก็จะมีจะมีหน้าต่าง เอ่อ dialog box ขึ้นมานะฮะบอกเอ่อมีการเราส่ง message จากเราไปหาเขานะฮะ ก็จะพบว่ามีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาที่หน้าคอมพิวเตอร์เพื่อนนะ เพื่อให้ทราบว่าตอนนี้ได้มี ข้อความส่งไปหาท่านนะฮะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ การทดสอบส่งไฟล์ transfer นะฮะ ตรงนี้เป็น option หนึ่งที่ ถูกใจมากเลย เนื่องจาก ในขณะที่เราดูไฟล์หน้าจอของเพื่อนเนี่ย เรายังสามารถที่จะส่ง ไฟล์ ต่างๆไปให้คอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะ ทางด้านซ้ายนี่จะเป็น list ของเอ่อเป็น เป็น list โฟลเดอร์ของคอมพิวเตอร์ของเครื่องเรานะครับ ส่วนทางฝั่งขวานี่จะเป็นของเพื่อนเรานะฮะ อันนี้ผมจะทดลองส่งไฟล์ ไฟล์ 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 พี ดี เอฟ นะฮะ ส่งไปให้เพื่อนนะครับ ในที่นี้ผม ทำการ send นะ นี่เรานี้เราอยู่ที่ My Document ของคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งฮะ เรากดปุ่ม send นะครับ จะมีตัวหนังสือขึ้นตรงจุดนี้นะ เพื่อบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ สิ่งที่เรา request ไปเมื่อกี้นี้กำลังดำเนินการอยู่นะ ก็คือการที่เราจะส่งไฟล์ the secret dot พี ดี เอฟ เนี่ย ไปให้เพื่อน ก็จะมีหน้าต่าง dialog box ขึ้นมาว่าตอนนี้ไฟล์กำลังได้ กำลังเตรียมที่จะส่งไปให้เพื่อนนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมทดลองส่งไฟล์ที่ มีขนาด ยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ฮะ ทดลองส่งให้ ในกรณีนี้ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างใช้งานยากกว่านี้ แต่ว่าใน TeamViewer นี่สามารถ ให้เพื่อนนี่ คลิกเลือกการส่งไฟล์ได้ง่ายมากๆเลยฮะ อันนี้ไฟล์ได้ส่งไป เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามัน สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะ close หน้าต่างนี้ลงไปเองนะครับ อ่าฮะ ตอนนี้ทั้งฝั่งของเพื่อนนี่คาดว่าน่าจะจะได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า เราจะทดลอง ให้ทางเพื่อนนี่ลอง เช็คดูว่า ได้ไฟล์หรือยังครับ ตอนนี้ทางฝั่งเพื่อนนี่ก็จะมีหน้าต่าง Dialog Box เพื่อบอกว่า เมื่อกี้นี้มี มีมีอะไร เพื่อนอาจจะงงนิดนึงนะว่าส่งอะไรไปให้มันนะ secret dot พี ดี เอฟ นะฮะเพื่อนเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าสำเร็จนะฮะ เราสามารถส่งไฟล์จากเครื่องเราไปไปหาเพื่อนได้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้นี่ พบว่าการใช้งานของโปรแกรมนี่เขาทำได้ดีมาก สามารถทำให้ user นี่ใช้งานได้ง่ายจริงๆฮะ ก็ถือถือว่าสำเร็จระดับหนึ่งนะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาใช้ดูครับ เป็นประโยชน์มากสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะที่ต้องการ ให้เพื่อนช่วยติวให้หรือแม้กระทั่ง เป็น เอาไว้สอนลูกทีมของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมเซลล์หรือว่าทีมช่างที่ มีปัญหาเนี่ยเราสามารถสอนผ่าน โปรแกรม TeamViewer ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้กำลังนิยมก็คือ เราสามารถนำโปรแกรม TeamViewer เนี่ยใช้ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ เครื่องของลูกค้าที่อยู่ห่างออกไปได้โดยที่เราไม่ต้อง เดินทางไปไป service ที่นั่นแต่อย่างใดฮะตอนนี้ เป็นที่นิยมมากครับโปรแกรม TeamViewer แต่ถ้าใช้ในทางการค้านี่ก็คง อาจจะต้องซื้อ license นะฮะแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเอามาใช้เกี่ยวกับ ส่วนตัวนี่คง สามารถทางโปรแกรม TeamViewer ให้เราดาวน์โหลดมาใช้ฟรีนะฮะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดกันนะฮะโปรแกรม TeamViewer ครับจะไปที่เว็บของผมก็ได้นะฮะ โปรแกรมซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด blogspot dot com ครับอันนี้เป็นบล็อกที่ผม ทำขึ้นมาแล้วก็เขียนขึ้นมาเองนะฮะ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับสาระดีๆนะครับจาก ทางผมและทีมงาน โปรแกรมซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด blogspot dot com นะครับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ